ลงข่าวเปิดตัวกันไปแล้วสำหรับก่อนบ่าย เดอะ มูฟวี่ ตอนรักนะพ่อต๊ะติ๊งโหน่งค่ะ เรื่องนี้ก็นำแสดงโดยหนุ่มอ๊อฟกระรอกน้อยนะ แปลงโฉมมาเป็นเด็กดอยก็เลยต้องตัดม้าเตอะพูดจาไม่ค่อยช้าอย่างนี้นะคะ
อ๋อไม่ใช่แชร์
ใช่แล้วก็มีนักแสดงตลกมาสร้างสีสันอย่างพี่โทแระนะคะ แล้วก็นางเอกสาวสวยอย่างอเล็กซานดราค่ะ มีพี่ชมพู่ก่อนบ่าย แล้วก็ขนแบบว่าเรียกมาทั้งก่อนบ่ายกันเลยนะคะ สร้างความสนุกสนานกันค่ะ กับเรื่องราววุ่นๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นค่ะ เมื่อหนุ่มชาวดอยของเรา ในนามแก๊งเดอะทูบีนะ มาตกหลุมรักสาวชาวกรุงอย่างนางเอก ชื่อว่าคุณดอกไม้ แต่พระเอกเรียกว่าคุณดอกม้าเพราะพูดไม่ช้านะคะตาม
คุณดอกมา
character ของพระเอกเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าไปรักนางเอก แต่ว่ารักอยู่ข้างเดียวก็เลยชีช้ำอยู่แล้ว ยังจะต้องไปบุกเมืองกรุงกันอีกเพื่อตามหาความรักแท้นะคะ แต่ว่าเรื่องราวความรักจะสมหวังหรือไม่ต้องตามลุ้นกันดู รับรองว่ามีให้ครบรสเลยค่ะ เรื่องนี้ทั้งดราม่าตลก comedy ความรักโรแมนติกนะคะ ในก่อนบ่าย The Movie ตอนรักนะพ่อต๊ะติ๊งโหน่งเข้าโรงแน่นอน ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้มาหาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันได้เลยนะ และที่เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงนะ
โอ้โห
มาร่วมเล่นร่วมแจมกันมากมายเลย
ครับ
จะจริงหรือเปล่าต้องไปถามผู้กำกับอย่างพี่เป็ดเชิญยิ้มกันดีกว่าค่ะ
ผมอาจจะเป็นคนมีเพื่อนเยอะพอสมควรไม่ว่าจะน้องหรือว่าอ๊อฟนะฮะอ๊อฟพงษ์พัฒน์เนี่ยพอรู้ข่าวขึ้นมาไม่ได้เลยพี่ผมต้องเล่นพี่ไก่วรายุทธไม่ได้ฉันต้องเล่นของเธอทุกคนยินดีที่จะมาร่วมงานกับเราทั้งหมดทั้งหม่ำทั้งโน้ตทั้งตลกทั้งหมดนะครับที่ที่มีอยู่นะครับจะรู้ว่าเยอะมากเยอะมากๆครับ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยที่ได้ที่ได้มาร่วมงานกับก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับเพราะว่าอ๊อฟเนี่ยใฝ่ฝันมากนะครับเป็นแฟนของก่อนบ่ายมาสิบกว่าปีแล้วเหมือนกันตั้งแต่ก่อตั้งใหม่ๆนะฮะแล้วก็สำหรับเรื่องนี้ต้องมาพลิกบทบาทเป็นชาวเขาชาวดอยนะฮะก็มีความยากง่ายเหมือนกัน ก็ยากตรงที่ว่าต้องต้องพูดเป็นภาษาชาวเขาชาวดอยนะฮะต้องพูดไม่ชัดอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเต็มที่อ๊อฟเต็มที่มากกับกับหนังเรื่องนี้นะเพราะว่าทุกคนในทีมงานเนี่ยรวมถึงผู้กำกับอาเป็ดเนี่ยเต็มที่มากเลยอ๊อฟเลยมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองในการที่เราต้องตั้งใจทำ
ยี่สิบเจ็ดธันวานี้มาดูก่อนบ่าย movie รักนะพ่อต๊ะติ๊งโหน่งเป็นหนังสนุกฮะสนุกจริงๆครับ
ค่ะเรียกว่าช่วงนี้หนังไทยก็เข้าโรง